มันมีข่าวลืออยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ฟังแล้วอาจจะลือก็ได้ หรืออาจจะจริงก็ได้นะ ว่ากันว่าลุงฮุนเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์แห่ง Sacambodia กำลังจะขู่แฉนักการเมืองไทย ที่เอาเงินดำๆไปซุกไว้ในเขมร เพื่อฟอกให้ขาวแบบมืออาชีพ แค่ได้ยินชื่อก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่การเปิดโปงธรรมดา แต่มันคือการตบทรัพย์โจรโดย Godfather ตัวพ่อของวงการมิจฉาชีพ เพราะคนไทยเองก็รู้อยู่แก่ใจ ว่านักการเมืองที่ชอบโกงกิน ก็มักจะหาทางซุกเงินในที่ที่สะดวก และไม่มีใครตรวจสอบได้ และจะมีที่ไหนเหมาะไปกว่าแดนแห่งคาสิโน คอลเซ็นเตอร์ และเว็บผีอย่างกัมพูชาล่ะครับ เครือ Huione Group ที่ชื่อเสียงก็ไม่เคยขาวอยู่แล้ว แถมสายโยงไปถึงครอบครัวฮุนเซนเต็มๆนี่แหละ คือสวรรค์ของการฟอกเงิน ที่โจรไทยหลายคนเอาเงินไปฝากไว้แบบสบายใจเฉิบ แต่รอบนี้ลุงฮุนเขาไม่ได้มาเพื่อแค่รับฝาก เขามาเพื่อกวาดเรียบครับ มีข่าวว่าลุงแกจะเปิดชื่อ เปิดบัญชีแล้วก็รวบเงินเข้ารัฐเขมรเรียบร้อย แอดอยากเรียกสูตรนี้ว่า หลอกโจรให้ฟอก แล้วฟอกกลับใส่ตัวเองอีกที มันเหนือกว่าทุกมิติของโจรกรรม เรียกได้ว่าโจรไทยแม่งยังต้องเรียกลุงฮุนว่าพี่ นี่มันระดับหลอกคุยโทรศัพท์จนคลิปหลุดก็ทำมาแล้ว ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลัง ลุงฮุนอาจจะวางเกมล้วงข้อมูลไว้หมดตั้งแต่ต้น Sacambodia ไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่เปิดรับอาชญากรไซเบอร์ แต่มันคือศูนย์บัญชาการที่พร้อมจะพลิกเกมตบทุกฝ่าย และถ้าเรื่องนี้มันจริง เงินที่โกงจากประชาชนไทยจะไม่ใช่แค่หายไป แต่มันจะถูกส่งข้ามพรมแดน เพื่อไปตกอยู่ในมือของคนที่หลอกทั้งโจรและหลอกทั้งรัฐไทยในเวลาเดียวกัน ทั้งหมดนี้ถ้าเป็นเรื่องจริง สะใจไหมครับ สะใจที่โจรไทยโดนหลอกซ้ำแต่ก็ขมในใจ เพราะคนที่โดนหนักที่สุดก็คือประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้ฟอกเงิน แต่กลับต้องใช้หนี้แทนโจร